เราก็ว่าอยู่ ถ้าเราเป็นแพรวาเราไม่ลงหรอก มันขึ้นดีจังเลยอะ ดูคนเราเนาะ ความจำหายหมด โหลดมาไว้ตรงไหนลืมไปหมด เพื่อนยังเหลืออีก28คนเพวาลง <laughs> แพรวายังลงเลยวันนี้นะ ถึงเวลาลงก็ลง เดี๋ยวก็ขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่เพื่อนก็เยอะเหมือนเดิมเนาะ ถึงเวลาก็ขึ้นใหม่ ขนาดตอนนี้ยังเห็นดวงตาเดียวพี่นง ใช่ แต่ตอนที่เราลงไลฟ์นะ ถ้าเรานั่งพูดคุยแบบเนี้ย ชั่วโมงจะขึ้นดี แต่ถ้าเราไลฟ์วน พี่นงรู้สึกว่า ถ้าคนไม่เยอะจริงๆอ่ะ ไม่ขึ้น เพื่อนยัง ก็ไม่รู้เนาะ ดวงตามันหาย วันสองวันนี่เหมือนไม่นำส่งเลยอะ แล้วทีนี้มัน มีห้าตาเราก็รู้เลยว่ามีใครบ้างอะไรอย่างงี้ ก็มีคนในครอบครัวเรา ทีนี้พี่นงก็กลัว ตอนนี้ 4 เครื่อง 5 เครื่อง เห็นตาเดียว แต่ไม่เป็นไร แต่ถ้าเรานั่งพูดคุยกับเพื่อนๆเนี่ย เหมือนเมื่อตอนกลางวันน่ะ ดีอยู่ ดวงตาขึ้นดีอยู่ แต่ไม่ได้แคปมานะ ขึ้นไปเยอะอยู่ ไม่ต้องซีเรียส <laughs> พูดไปก็นั่นเปล่าๆเนาะ ทำให้เรานั่นเปล่าๆ ไม่ต้องซีเรียส เดี๋ยวก็พยายามอัดคลิปยาวลงบ้างเนาะ สองพี่น้องการมองเห็น <laughs> สองพี่น้องการมองเห็น การมองเห็นมีอยู่แค่เนี้ย เป็นไง เป็นไง ได้สามมงกุฎแล้ว ได้สามมงกุฎแล้ว ได้มงกุฎสามแล้ว ได้มงกุฎสามแล้ว
เดี๋ยวคุณบอกว่า
เยเล็กเข้าไปไลฟ์ เยเล็กเข้าไปเปิดไลฟ์สักชั่วโมงนึง เดี๋ยวมาใหม่ เขาจะมารอบดึกๆเนาะ <laughs> พี่น้องสามพี่น้องสามนามสกุล <laughs> สามพี่น้องสามนามสกุลอยู่นี่แหละ เออ